สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะวันนี้ก็อยู่ที่ขอนแก่นครับผม หิวข้าวครับผม แวะ กินอาหารนะครับ อ่าวันนี้ผมมาแวะกินร้านประกายเพชรนะครับร้านนี้นะครับ ประกายเพชร นะครับ ก็ออกจาก รอบเมืองขอนแก่นมาแล้วก็ชิดชิดซ้ายเลยนะครับ ลองมาแวะชิมดูนะครับร้านก๋วยเตี๋ยวประกายเพชรนะครับ อ่าเรามีอะไรบ้าง สวัสดีครับ ขออนุญาตรีวิวร้านนะครับ
ได้ได้ค่ะ
ทำช่อง YouTube ครับผม จากอุดรครับ หิวข้าวก็เลยแวะ
ได้ได้ค่ะ
ครับผมเจ้าของก็จะเป็นครับ นั่งนั่งนอกก็ได้ อ่า รับเป็นอะไรดี
น้ำมันสองห่อครับ เนื้อ
มากวงมาไก่ยังกินมามาบ่นะ
เออเนื้อมันมันเนาะ เนื้อน้ำตกครับ
อันนี้ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรอร่อยครับที่ร้าน
เนื้อน้ำตกก็อร่อยนะคะ
เนื้อน้ำตกอ่างั้นเนื้อน้ำตก ธรรมดาถ้วยหนึ่ง
อะไรเส้นอะไรอีกคะ
อ่าเส้นเล็ก แล้วก็ มีหมูด้วยใช่ไหม แซ่บ แล้วก็เอาหมูหมูต้มยำก็มีเหรอ
มีค่ะมีก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก
เอาหมูต้มยำอีกธรรมดาอีกหนึ่ง ครับ
เส้นเล็กเหมือนกันเนาะ
เส้นเล็กเหมือนกันครับ อ๋อหยุดเฉพาะวันที่มีธุระนะครับ
อะไรนะคะ
อันนี้เขาเรียกเอ่ออะไรนี่ บ้านอะไรหรือบ้านอะไร
เลี่ยงเมืองค่ะ
เลี่ยงเมือง อยู่เยื้องๆตรงข้ามดูโฮมนะครับร้านนี้นะครับก็รถจอดเยอะๆนะครับ ก็จะมีอาหารหลายร้านนะครับ ตรงนู้นนะครับ รถจอดเรียงมาร้านนี้จะอยู่ร้านสุดท้ายพอดี ร้านสุดท้ายพอดีนะครับ อ่านะ ใครที่อยากกินก๋วยเตี๋ยวนะครับพอดีผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับก็ เบรกหัวซักนะครับเมื่อกี้นะครับ <laughs> หิวข้าว <laughs> เบรกหัวซักกันเลยนะครับ <laughs> อ๋ออยู่นี่ผักเติมได้นะครับผักเติมได้ฟรีนะครับกินได้ตลอดนะครับแต่ว่าเราก็เอามาพอปริมาณนะครับผมเพราะว่ามันก็เป็นต้นทุนของทางร้านนะครับถ้าเรากินเหลือนะครับผมก็น่าเสียดายนะครับผมช่วงนี้ยุคของแพงด้วยนะครับ
จัดมาให้
นี่มากับทีมงานครับฮะ
ครับจัดมาให้
อ่าไม่ตามจริงก็จัดเองนั่นแหละแต่วันนี้
บอก
เพื่อนว่าเป็นแขกต่างจังหวัด
ซ่อนไว้อยู่ใส่ นี่
อ่ะซ่อนโอ้นี่ดิ
มันไม่เห็นไหม
มันไหนมา กูเดียว
โอ้ ในเครื่องปรุงแต่มันคือคือกันเนาะ
อ่ะ
ไม่มีซอสพริกไม่มีซีอิ๊วดำ
อ่ามันแล้วแต่ของพื้นที่
แต่พื้นที่ ไม่มีกะปิไม่มีพริก
อันนี้จะเป็นต้มยำครับ วันนี้ไม่ได้เอา ไมค์ไวเลสมานะครับเสียงก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินชัดมากนะครับ เอาอีกก็ได้ตัวขนาด
อืม
เอาอีกก็ได้ นะครับกินข้าวน้ำกันครับ ปรุงนี้ว่า
อ๋อจากแล้วหมูเฮ้ยต้มยำมันต้องปรุง
อืม พอดีแล้วครับ
มันต้องมาจากตรงนี้ สุดเดี๋ยวแล้วมา อืมได้อยู่ เนี่ยถ้ามีพริกกะปินี่แล้วเลย
ไปเบิ่งตัว
นะ
ห้าเข้าหัวไว้
นี่
เบิ่งว่า
กินนะกินได้ละ รสชาติดีแล้ว เราจะกินกลับไปกินข้าวนี่เสร็จเดี๋ยวโดนป่ะเนาะสี่โมง
ท่านหรอกถ้วยนี้หมูต้มยำครับ โอเคครับผมรสชาติไม่ต้องปรุงเลยครับ คือสังเกตว่าถ้าผมไปร้านไหนผมจะไม่ค่อยปรุงนะครับเราก็ชิมรสชาติของร้านก่อนนะครับ ว่ามันโอเคสำหรับเราไหม
เล็กห้าธรรมดาเนาะแม่แม่มาชิมอันนี้ใส่ ไอ้ เนื้อเปื่อย อันนี้ของพี่ผู้หญิงหน้าบ้าน
อันนี้คือเป็นเนื้อเปื่อย
เนื้อให้เนื้อรวมทั้งหมด
แม่คือรับออเดอร์เราค่ะพี่มีแค่นี้
แล้วก็ของป๋าเป็นเกาเหลาของ
ยังมีเลยต้องลองด้วยดิ มันเกิดตัวมือเลย ซื้อมาสิบบาท ต้องมาสิบบาท
ป๋าเกาเหลา
ทำได้สี่สิบบาท
เป็นเกาเหลาสาม
กล้องหนึงบ่
อืมต้องเนี่ยมีคนหนึ่ง เนี่ยซื้อมาที่ซื้อมาสิบบาทหาซื้อน้ำ ร้านอาหารด้วยร้าน
ไปขายอะไรก่อน หาทิป
ก็
สองหูไอ้พ่อ เอาอย่างชาวบ้าน จอปลามันของเขา ขายเป็นกล้อง มาอยู่ เก็บช่วงกล้องเขานะ
เราเรื่องร้านนี่ต้องต้องรอเราคน เรื่องคนเนี่ย เต็มที่เลย ที่สิบกล้องหาสิบกล้อง
ไม่สิบหลอดกับบอกคู่
ก็
ก็ใส่ไว้ไงอยู่ข้างล่างไง
เพราะว่าค่าขนส่งข้างล่าง
ว่าพูดถึงแต่กับมีของที่วางอ่ะนะ ว่าจะไปหามาทันหรอก
ยังแล้วครับหนึ่งถ้วย
โอ้ย ปรุงกันเนี่ยติ้มกัน
อ่านี่ชิมก่อน
นี่
อันนี้จะเป็นเนื้อน้ำตกครับ น่าอร่อยมาก เมื่อกี้กินต้มยำไปแล้ว เอ่อเอาอย่างวะ ขอผักนะนั่งมาหน่อย ขอผักนะ นี่ถามมาแล้ว
นะ
ถามแล้ว
ขึ้นไงล่ะ
เด็กครับ อยู่ปกเสาเนี่ย
เอาเองเหรอ
อืม งานบัวอ่านไปซื้อให้อยู่ปุ่น อยู่ปุ่นปกเสาปุ่น
นี่
เขาถามมันแล้ว เติมได้
เออเออเออ
อ๋อ โอ้เขาจับไปทานไว้หรอเปล่า
บอก
นี่บอกพี่
มองจะออกนอกเมืองพอดีเนาะก็เลยดี สุดสุดเมืองพอดีเขาก็เลย
อืม อืมไปเลย
ถึงมันถึงมันมีอะไรท้ายจอดรถ
ในห้างไหนเนี่ย
อืม
ถามมา ทำกับพ่อแม่เลยบอกนะ อยู่ดีเฮ็ดไม่
ถึงหน้าเหมือน
นะครับ
อืม
ครับตอนนี้ก็อิ่มแล้วครับผม
ทำไมว่ามันเจ๊เห็นไหม
ผมขออนุญาตแปะสติกเกอร์ได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้จ้าแต่ไว้หน้าตู้เลยก็ได้ค่ะ
ครับผม ตรงนี้นะครับผม
ค่ะ
ครับผมนะครับ ครับผมสัญลักษณ์สติกเกอร์ผมนะครับถ้าผมไปกินร้านไหนก็จะสังเกตแถวตู้นะครับผม นะครับก็จะมีสติกเกอร์พี่ใหญ่พาชิมนะครับ ครับ ขอฝากช่องด้วยนะครับคุณแม่ครับผม พี่ใหญ่พาชิมครับผม อยู่อุดรครับ ถ้าไก่ไปทางอุดรถ้าอยากพี่พ่ออยากกิน
แปดสี่บวกห้าสิบร้อยสามร้อยสามบวกหกสิบ
เขาร้านได้
ได้ยินอยู่เนาะ เบิ่งในไอ้
ครับ ก็มากก็จะ ประดิษฐ์เครื่องนั่นเครื่องนี้พร้อมเห็นนะครับก็กินน้ำแล้วก็ประดิษฐ์นั่นประดิษฐ์นี่น้ำสมการสมนี่น้ำครับผม อันนี้ปากแปะ
ได้ค่ะพี่
ปากแปะที่
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ